คุณ Pattra นะจ๊ะนะจ๊ะโอเค รับแซบ เมื่อเช้านี้ คำว่าเมื่อเช้านี้มันแปลว่าวันที่12กุมภา ใช่ไหมล่ะ2565คำว่าเมื่อเช้านี้มันคือวันนั้นใช่ไหมล่ะ โอเคนะ แต่วันนี้มันถ้าดูตามเวลาสากลมันเป็น วันที่13ไปแล้วนะไม่เป็นไรเรารู้กันกันแล้วกันนะว่าวันเช้านี้ ยังเห็นลุงยืนตากฝนอยู่ยืนทำไม แปลว่าโอเคเข้าใจได้แหละครับยืนแปลว่า ตามลุงออกมาเจอกันสมมติว่าทางมันเป็น100 เมตรเนี่ยครับ ยังไม่รู้จักว่ารู้จักลุงหงอกแต่เม็ดแรกก็คือเริ่มจากศูนย์นับหนึ่ง ว่าลุง นะประกาศทำให้ฝนตก นะที่บนยอดเขาวงพระจันทร์ นะจังหวัดลพบุรีในวันนั้นนะ ยังไม่ได้เห็นตรงนั้นก็เลยมาเห็นตรงที่ลุงตากฝนวันนั้นลุงประกาศตัวตนว่าจะทำให้ฝนตกฤดูแล้งปีนี้โอเคนะ เริ่มแต่วันที่26มกราคม2565จนกระทั่งถึงจำพีเรียดเวลาไปนิดนึงครับถึงวันที่15พฤษภาคม2556นี่คือพีเรียดวางไทม์ไลน์วางแล้วนะครับวันเมื่อเช้านี้เป็นวันที่12กุมภาพันธ์มันก็จะในพีเรียดของการทำฝนอยู่เพราะฉะนั้นเมื่อเวลาฝนตก นะถ้าลมบอกว่าลุงเป็นคนทำมันเองให้มันตก จะไม่ให้ลุงชื่นชอบชื่นชมกับผลงานของตัวเองได้ยังไงล่ะพี่ ใช่ไหมฮะ ชวนท่านมาทีหลังไม่รู้จักก็เฮ้ยยืนทำไม <laughs> ก็เหมือนกับลุงกำลังปรุงอาหารอยู่ หม้อต้มเนี่ย ลุงก็ต้องชิมว่ามัน อร่อยอร่อยเพียงใดนี่ feeling ตรงนี้ feeling ของลุงนะฮะลุงก็ต้องชิมรสอาหารที่ลุงปรุง ก่อนที่จะหยิบยื่นให้กับผู้อื่นเขาได้ชิมได้กินได้ ดูดดื่มกับ สิ่งที่ลุงปรุงก็คือน้ำฟ้าน้ำฝนนั่นเองครับ โอเคไหมเข้าใจความหมายนะภาษาลุงเวลาตอบอย่างนี้ก็ต้องขึ้นยอดตาลฟังนิดนึงที่จะไปกันได้นะครับ และขณะกันก็อยู่ที่บ้านท่านเนี่ยก็ต้องดูว่าฝนมันจะตกตามนัยยะที่ว่าไหมล่ะ สังเกตสังการนะครับจดบันทึกไว้หน่อยก็ดีครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปว่าฝนตกวันไหนเวลาใดเท่ากับเท่าไหร่ประมาณการเราไม่ใช่นักวิชาการเราเป็นชาวบ้านชาวบ้านก็จดเขียนเอาไว้ฝนตกมากน้อยค่อยอะไรมาการใดปัดน้ำฝนเบอร์1เบอร์2เบอร์3ประมาณนะ ของรถยนต์นะเนี่ยเทียบเคียงนี้ก็ถือว่าเป็นองค์ความรู้ระดับชาวบ้านของเราที่จะแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันโอเคไหมครับเพราะฉะนั้นชื่นชมยินดีกับฝนที่มันตกก็เท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นจึงไม่มีอะไรมากไปกว่านั้นนะคะ Thank you บิดวิกที่ใช้บริการลุงกับคณะทำงานจบข่าวครับท่าน